Easy E-Receipt ครับ มาตรการลดหย่อนภาษีผ่านการซื้อสินค้าและบริการประจำปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จบวันสุดท้ายไปแล้วนะครับ เมื่อ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา วันนี้เราชวนผู้เสียภาษีทุกคนลองคำนวณกันนะครับ ว่าจำนวนเงินที่ช็อปปิ้งผ่านมาตรการ Easy E-Receipt เนี่ยจะลดหย่อนภาษีได้เท่าไหร่ มาลองคำนวณไปพร้อมกันครับกับประชาชาติ Bite Size สัปดาห์นี้ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ประชาชาติ Bite Size ครับ มาตรการ Easy E-Receipt สำหรับคำนวณในปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย ยังมีความสงสัยหนึ่งของผู้เสียภาษีที่ร่วมช้อปปิ้งช่วงมาตรการดังกล่าวนะครับ คือค่าช้อปปิ้งทั้งหลายเนี่ยต้องซื้อเท่าไหร่ และลดหย่อนภาษีได้เท่าไหร่ แล้วจะขึ้นอยู่กับอะไร สัปดาห์นี้เราชวนคำนวณไปพร้อมกันครับ ค่าลดหย่อนตามมาตรการ Easy E-Receipt นะครับ คือการนำค่าช้อปปิ้งกินข้าวซื้อของทั้งที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับและร้านค้าต่างๆที่ร่วมมาตรการนะครับระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยโดยยื่นตามที่ช็อปจริงนะครับสูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาท แต่ว่าการลดหย่อนภาษีจริงจากมาตรการดังกล่าวเนี่ยจะขึ้นอยู่กับฐานภาษีและรายได้ของแต่ละบุคคลนะครับหากช้อปปิ้งตามร้านค้าที่ร่วม Easy E-Receipt เต็มโควต้า ห้าหมื่น บาทเลยเนี่ยถ้าเงินได้สุทธิไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับไม่ได้สิทธิ์ลดหย่อนแต่อย่างใดครับเพราะว่าไม่ต้องจ่ายภาษีอยู่แล้วส่วนผู้ที่มีเงินได้สุทธินะครับตั้งแต่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่ง บาทขึ้นไปเนี่ยลดหย่อนภาษีได้ตามอัตราภาษีนะครับ ห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามระดับเงินได้สุทธิถ้าคิดเป็นตัวเงินเลยเนี่ยสามารถลดหย่อนได้ต่ำสุด สองพันห้าร้อย บาทสูงสุด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับกรณีซื้อเต็มเพดาน ห้าหมื่น บาทหากช้อปปิ้งไม่ถึง ห้าหมื่น บาทเนี่ยยังสามารถลดหย่อนได้นะครับแต่ว่าการลดหย่อนจะลดหลั่นลงไปตามจำนวนเงินที่ช้อปปิ้งจริงครับ การยื่นลดหย่อนภาษีตามมาตรการ Easy E-Receipt เนี่ยต้องใช้ใบกำกับภาษีหรือใบเสร็จแบบอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นนะครับและบนใบกำกับภาษีหรือใบเสร็จเนี่ยต้องระบุเลขประจำตัวประชาชนและอีเมลของผู้ซื้อสินค้าหรือผู้รับบริการด้วยนะครับและออกใบกำกับภาษีแบบอิเล็กทรอนิกส์ณวันที่ซื้อสินค้าข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับคือค่าช้อปปิ้งที่จะนำมาลดหย่อนเนี่ยต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของมาตรการและเงื่อนไขของร้านค้านะครับต้องซื้อสินค้าจากผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตร้านค้าในห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับที่พักโรงแรมตั๋วเครื่องบินจนถึงการซื้อหนังสือหนังสือพิมพ์นิตยสารทั้งเล่มกระดาษนะครับหรือว่าอีบุ๊กและการซื้อสินค้า โอท็อป นะครับที่ลงทะเบียนกับกรมการพัฒนาชุมชนส่วนรายการดังต่อไปนี้เนี่ยไม่สามารถลดหย่อนภาษีได้นะครับเช่นการซื้อเหล้าเบียร์ไวน์ยาสูบการซื้อทองคำแท่งค่าน้ำมันและก๊าซสำหรับเติมยานพาหนะค่าสาธารณูปโภคต่างๆนะครับค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตเป็นต้นแต่หากมีรายการที่นำมาลดหย่อนไม่ได้เนี่ยปนอยู่ในบิลที่จะใช้สิทธิ์ด้วยเนี่ยจะได้รับสิทธิ์เฉพาะรายการที่เข้าเงื่อนไขเท่านั้นครับ ล่าสุดครับนางสาวกุลยาตันติเตมิตรอธิบดีกรมสรรพากรนะครับบอกว่าผลการตอบรับมาตรการดังกล่าวเนี่ยคึกคักพอสมควรนะครับมีร้านค้าที่เข้าร่วมมาตรการดังกล่าวเนี่ยกว่า เก้าพัน รายนะครับจากเป้าหมายที่ตั้งไว้ประมาณ หนึ่งหมื่น รายส่วนตัวเลขการลดหย่อนภาษีเนี่ยต้องรอสรุปช่วงของการยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนนะครับซึ่งจะยื่นแบบภาษีกันช่วงมกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การใช้จ่ายเพื่อลดหย่อนภาษีสูงสุด ห้า อันดับเนี่ยนะครับข้อมูลจาก The One Insight สรุปว่าอันดับที่หนึ่งเนี่ยหนีไม่พ้นครับเครื่องฟอกอากาศอันดับสองเครื่องปรับอากาศอันดับสามไดร์เป่าผมและเครื่องหนีบผมอันดับสี่โทรศัพท์มือถือครับและอันดับห้ารองเท้ากีฬาแล้วคนวัยไหนซื้ออะไรจากมาตรการนี้นะครับเราพบว่าคน Gen X นะครับมียอดซื้อเติบโตสูงสุดในกลุ่มสินค้ากีฬาออกกำลังกายครับคน Gen Y ยอดซื้อเติบโตสูงสุดในกลุ่มเครื่องสำอางและน้ำหอมและคน Gen Z ครับมียอดซื้อเติบโตสูงสุดในกลุ่มอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ส่วนกลุ่มที่ให้ความสำคัญกับการลดหย่อนภาษีมากที่สุดเลยนะครับคือคน Gen Z ครับยอดใช้จ่ายโตขึ้นถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนขณะที่คน Gen Y ครับยอดใช้จ่ายโตขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ และคน Gen X โตขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ครับมาตรการลดหย่อนภาษีของรัฐบาลชุดปัจจุบันนะครับหรือ Easy E-Receipt เนี่ยเป็นการพัฒนานโยบายจากโครงการช้อปดีมีคืนร่วมกับโครงการเราเที่ยวด้วยกันในรัฐบาลที่แล้วนะครับเมื่อถึงวันจ่ายภาษีในต้นปีหน้านะครับจึงจะเห็นตัวเลขชัดเจนว่ามาตรการ Easy E-Receipt เนี่ย จะช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายในระบบเศรษฐกิจไทยได้มากขนาดไหนครับทั้งหมดนี้คือประชาชาติ Bite Size ครับเข้าใจง่ายได้ความรู้ทุกสถานการณ์ข่าวจากประชาชาติธุรกิจออนไลน์นะครับทั้งทางเว็บไซต์และช่องทางโซเชียลมีเดียครับแล้วเราพบกันใหม่เสาร์หน้า สิบเอ็ดโมงเช้าสวัสดีครับ